สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีทำเฉาก๊วยผงสำเร็จกินเองง่ายๆ พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีทำให้เนื้อเฉาก๊วย เงาสวยเหนียวนุ่มหนึบหนับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปสามารถกดดูตรงคำว่าเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผสมผงเฉาก๊วยแล้วก็น้ำเปล่ากันค่ะ น้ำเปล่าเราก็ใช้อยู่ที่ 200 ml ส่วนผงเฉาก๊วยเราก็ใช้อยู่ที่ครึ่งซองนะคะ วันนี้เราก็จะทำอยู่ที่ครึ่งสูตรค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ผงเฉาก๊วยสำเร็จลงไปผสมกับน้ำเปล่ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ให้คนเพื่อให้ผงเฉาก๊วยละลายค่ะ พอคนจนผงเฉาก๊วยละลายดีแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นให้ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป เพื่อเพิ่มความหวานให้กับเนื้อเฉาก๊วยค่ะ ส่วนน้ำตาลใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้สามารถใช้เป็นไฟแรงได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดี และในขั้นตอนนี้ก็ให้ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ พอต้มมาได้สักพักน้ำก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นก็ปรับไฟใช้ไฟอ่อน เสร็จแล้วก็ให้เทเฉาก๊วยที่ละลายในน้ำไว้แล้วใส่ลงไปในน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ ในขณะที่เทน้ำเฉาก๊วยลงไปในหม้อ ก็ให้เราใช้ทัพพีคนไปในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ ย้ำนะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนแล้วก็หมั่นคนด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เฉาก๊วยติดก้นหม้อ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็ให้ตักใบเตยทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนไปจนกว่าน้ำจะร้อนเดือดขึ้นมาค่ะ ในช่วงที่คนก็ควรที่จะให้ถึงก้นหม้อด้วยค่ะ เฉาก๊วยจะได้ไม่ติดก้นหม้อ พอต้มมาได้สักพัก น้ำก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ ก็ให้เราตักเฉาก๊วยขึ้นมาดู ถ้ามีลักษณะที่ข้นหนืดแสดงว่าเฉาก๊วยสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้ปิดไฟแล้วนำไปเทใส่ถาดอย่างเร็วเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้เตรียมถาดไว้แล้วนะคะ ขนาดถาดเราก็ใช้ 10 คูณ 10 นิ้วค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ย้ำนะ ให้รีบเทใส่ถาดค่ะ เพราะว่าตัวเนื้อเฉาก๊วยจะเซ็ตตัวเร็วมาก พอเทลงไปเสร็จก็ให้รีบตักฟองอากาศแบบนี้ออกให้หมดค่ะ ถ้าไม่รีบตักออกจะทำให้เนื้อเฉาก๊วยของเราไม่เรียบเนียนค่ะ พอตักฟองอากาศออกหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะพักเฉาก๊วยไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้เฉาก๊วยเย็นตัว พอพักจนเฉาก๊วยเย็นตัวดีแล้ว เราก็จะนำเฉาก๊วยมาตัดแบ่งชิ้นกันเลยค่ะ ส่วนมีดที่ใช้ตัดเฉาก๊วยวันนี้เราก็จะใช้เป็นมีดทรงธรรมดาค่ะ ใครจะใช้เป็นมีดแบบหยักก็ได้นะ จากนั้นก็ให้ตัดแบ่งชิ้นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ ส่วนของเราวันนี้เราก็จะตัดเป็นรูปทรงลูกเต๋าค่ะ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลักษณะทรงก็จะได้แบบนี้เลยนะ เป็นทรงลูกเต๋าค่ะ เราก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้ ใครที่ชอบชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ให้หั่นได้ตามความชอบเลยค่ะ ลักษณะของเนื้อเฉาก๊วยก็จะมีความเงาสวย เหนียวนุ่มหนึบแบบนี้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำเนื้อเฉาก๊วยกินเองง่ายๆ หรือจะทำขายก็ดีเช่นกันค่ะ เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวมาก เนื้อเฉาก๊วยก็มีความนุ่มหนึบแบบนี้เลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ
แค่นี้นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ครีมนะคะ เจอกันใหม่